สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยเล่นเกนชินครับ ประกาศมาแล้วจาก Official นะ เป็นทางการเลยว่า ตู้เสี่ยวครับ เข้าวันที่ 3 กุมภาพันธ์ ก็เหลือเวลาอีกประมาณสัก 10 วันเนาะก่อนตู้เสี่ยวจะเข้ามา คำถามครับ เราจะดองเพชรยังไงให้ทันสำหรับสายที่ไม่ได้เติมเยอะ สายที่ สายฟรี 100% สายเติม พรแห่งจันทราอะไรก็ว่าไปนะฮะ โดยเฉลี่ยครับผู้เล่นที่เติมพรแห่งจันทราเนี่ย จะได้เพชรกันวันละ 150 เม็ดก็คือ 90 เม็ดจากพรแห่งจันทราแล้วก็ 60 เม็ดจาก quest รายวันไอ้พวกนอกเหนือจากนั้นขอข้ามนะแบบกิจกรรมอะไรนี้ขอข้ามไปแล้วกันไม่นับแต่โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยวันละ1โลครับเก็บได้แน่นอน ถ้าเกิดอิงจากตอนนี้นะ วันที่ 24 แปลว่าคุณมีเวลาดองเพชรคือ 24 25 26 27 28 29 30 31 8 วัน แล้วก็ตู้เรทอัพครับ 2 อาทิตย์8บวก14 เป็น 22 วันครับผม คุณมีโอกาสเปิดหาเสี่ยวแค่ 22 โล ถ้าไม่ได้ก็ทำใจนะ เพราะว่า 22 โลแบบดิบๆเนี่ย มันได้ยากมากๆเลย แต่ถ้าเกิดคุณไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นปัญหาผม 22 โล มีดวงก็ได้ไปนะฮะ ถามว่าเสี่ยวควรเปิดหาขนาดนั้นไหม ต้องบอกเลยครับว่าหลังจากตู้ของอัลเบโด ตู้ของกวานอีแล้วเนี่ย มิโฮโยะจัดหนักให้ผู้เล่นมากๆเลยคือ โคตรเก่งทุกตัวเลยคุณ อัลเบโดนี่เก่งจนคนต้องเปิดหาจากคนไม่อยากได้กันตอนแรกจำได้ป่ะ ตอนแรกที่อัลเบโดเข้าตู้ทุกคนบอกอุ้ยไม่อยากได้อยากได้สีดาวมากกว่าสีดาวเทพ พอเข้ามาจริงทุกคนกลายเป็นบ้าไปหมดโอ้โหอัลเบโดสุดยอดอยากได้ทุ่มเทเปิดอัลเบโดกัน พอตู้กวานอีมาเอ้ยผมเปิดอัลเบโดไปแล้วผมไม่อยากได้หรอกกวานอีเล่นธาตุดินก็ได้ ปรากฏกวานอียิงโคตรแรง damage โคตรเทพ แล้วทุกคนเป็นยังไงก็บ้ากันไปหมดอยากได้น้องแพ้อยากได้น้องแพ้ แล้วก็เป็นไงหมดตัวกัน พอมาเสี่ยวเนี่ย โอกาสที่จะกาก ค่อนข้างต่ำมากๆอ่ะ โอกาสที่เสี่ยวจะกากนี่มันต่ำจริงๆครับเพราะว่าถ้าเสี่ยวกากนะโดนประชาทัณฑ์แน่นอน มิโฮโยะไม่น่ารอด เคสจงลี่เคสเดียวเนี่ยถ้า ไม่เรียนรู้นะ ก็คงแย่แล้วอ่ะ เสี่ยวยังไงก็ตามครับน่าจะเทพดังนั้นครับการดองเพชรเนี่ย ควรจะทำนะ เพราะว่า โอกาสที่เสี่ยวจะกากมันไม่มีอ่ะมันมีน้อยมากแล้วยิ่งนักพากย์ครับเป็นคนพากย์คิริโตะพี่เทพจาก Sword Art Online อ่ะ โอกาสเทพยิ่งสูงเข้าไปใหญ่ นึกออกป่ะคือเวลาที่เขาเลือกนักพากย์มาเนี่ยเขาต้องเลือกตามบทเนี่ยนะเช่นบทตัวซินเดเระก็จะมีนักพากย์คนหนึ่งเป็นคนประจำใครที่ไม่เข้าใจว่าซินเดเระคืออะไรก็ถามคอมเมนต์ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวอธิบายจะยาวเป็น เขาเรียกแนวหนึ่งของอนิเมะญี่ปุ่นอ่ะหรือใครพากย์พระเอกตลอดก็จะเป็นเสียงพระเอกเงี้ยครับก็ คิริโตะมาเงี้ยมันต้องเทพอยู่แล้วดังนั้นเนี่ย คนก็น่าจะอยากได้กัน แล้วถ้าเกิดดองเพชรไม่ทันทำยังไงล่ะก็ต้องใช้วิธีการทุนนิยมแล้วครับคุณเติมเงิน แพ็ค 3,000 ถ้าเกิดใครยังไม่เติมก็รอเติมเบิ้ลได้ครับ ซึ่งถามว่ามันหนักเกินไปไหมถ้าคุณเก็บตังค์วันละ100ตั้งแต่วันนี้นะ จนตู้เสี่ยวหลุดเลทเนี่ยคุณน่าจะหาได้ 3,000 วันละ100แต่ถ้าเกิดงบไม่พอจริงอยากเล่นแบบสายฟรีอยากเล่นแบบสายเติมน้อยพรแห่งจันทราเนี่ย ก็20กว่าโลครับผม น้อยไปหน่อยแต่ก็ดีกว่าไม่ได้เปิดอย่างผมเนี่ยกะไว้แล้วว่าตู้เสี่ยว เราไม่ได้เปิดหาแต่เราจะเปิดโชว์คนดูครับ10โล แล้วจะบอกได้ว่าเฮ้ยก่อนจะเปิดครั้งนี้เนี่ยเราเปิดไปแล้วกี่โลนะจะได้เห็นชัดว่านี่เปิดแค่นี้จริงๆ นั่นแหละครับ ถ้าถามว่า เราควรเปิดหาทุกตู้ไหม คำตอบคือไม่มีทางครับผม คนที่เป็นสายฟรี สายพรแห่งจันทราสายที่แบบไม่ได้เติมหนักนะครับไม่มีโอกาสได้5ดาวหน้าตู้ทุกตัวครับผมถ้าดวงไม่ดีจริงๆ อายุตัวอย่างผมเลยเนี่ยผมเป็นคนที่เติมพรแห่งจันทรากับ Battle Pass นะผมจะได้ตู้เวนตู้เสมอไม่รู้เป็นบ้าอะไร คือแบบเวนตี้ผมอดใช่ป่ะ พอมาตู้น้องคีผมเปิดได้โอเค แล้วตู้ชายเนี่ยผมก็อดอีกอ่ะโอเคไม่เป็นไรไปเปิดจงลี่ได้จงลี่เฉยเนี่ยตู้เวนตู้อัลเบโดมาผมมีจงลี่ผมก็อยากได้อัลเบโดปรากฏผมเปิดอัลเบโดผมก็ไม่ได้ แต่พอข้ามอัลเบโดปุ๊บเป็นกวานอีผมเปิดได้เฉยดังนั้นเนี่ยแปลว่า ถ้าเป็นสายฟรีหรือเติมน้อยๆเนี่ยถ้าดองเพชรแบบพอประมาณนะ หวังแบบตู้เว้นตู้จะดีกว่าครับเช่น อย่างผมเนี่ยมองแล้วว่าเฮ้ยกวานอีเราเพิ่งได้มาตู้หน้าเป็นเสี่ยวเราควรจะทำใจนะเว้นตู้นี้ไป จะเปิดแค่10โลโชว์คนดูพอแล้วก็เว้นรอต่อไปครับผมถ้าตัวหน้ายังไม่โดนใจอีกก็ดองเพชรรอไปทำไมต้องทำอย่างนั้นเพราะว่าการเปิดให้ได้ตัวหน้าตู้จริงๆนะครับมันคือ180โลการันตี ไม่เกินจากนั้นแต่ถ้าเกิดคุณมีแค่50โล60โลหรือ75โลก็ตามเนี่ย แบบสมมติว่าได้จริงๆนะ5ดาวเนี่ยโอกาสเจอตัวหน้าตู้ก็50 50ซึ่งมันไม่การันตีถูกป่ะแล้วผมเนี่ยบอกเลยว่าผมรอคือเจ๊ซินยอร่านะฮะ อันนี้ขอแจ้งนิดนึงคือมีคนคอมเมนต์มาบอกผมว่า เจซิกนอร่าเนี่ยออกเสียงผิดนะชื่อของเธอคือซินยอร่าครับแปลว่า คุณผู้หญิงในภาษาอิตาลีครับผมโอ้คุณผู้หญิงครับคุณผู้หญิงประมาณนั้นครับขอแก้นะครับเรียกว่าเจซินยอร่าแทนนะไม่ใช่ซิกนอร่านะนั่นแหละครับคือตัวที่ผมมุ่งหวังไว้ ถ้าเกิดดูจากสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย เสี่ยวผมข้ามไปนะ ผมจะมีเพชร ดองรอเนี่ยอีกไม่ต่ำกว่า 30-40 โลครับผม ถ้าซินยอร่ามาเดือนมีนาคมเมษายนผมก็สบายๆ เนี่ยแหละครับ ถ้าเกิดคุณถามว่าอ้าว แล้วเสี่ยวจะมาแล้วเนี่ยผมดองไม่ทันทำยังไงดี แนะนำครับว่าให้นั่ง time machine ไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา แล้วบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยดองเพชรซะเสี่ยวจะมาแล้ว อันเนี้ยชัวร์สุด แต่ถ้าเกิดไม่มี time machine คุณมี2ทางเลือก 1คือเริ่มดองตั้งแต่วันนี้ แล้วหวังว่าจะโชคดี อันนี้เป็นเรื่องของดวง โชคดีก็มา โชคไม่ดีก็อด หรืออย่างที่2ครับ ดองเงินเพิ่มเติม บัตรเครดิตช่วยท่านได้ครับผม ช่วยไม่ได้สินะ แล้วก็รูดปื๊ดไปครับ บัตรเครดิตนี่แหละ จะโดนบันดาลให้เราครับผม บัตรตั๋วเดือนไร้สาระผม บัตรเครดิตนี่แหละ เสกได้ทุกอย่าง ถ้าวงเงินถึงนะฮะ สุดท้ายนี้ครับ ก็อยากจะอวยพรทุกคนแล้วกันนะ เพราะว่าหลังจากดูการออกแบบตัวละครมาแล้วเนี่ย พบว่าปีนี้ครับ ตัวละครแม่งโคตรเก่งทุกตัวเลย ตั้งแต่อัลเบโด กวานอีแล้ว ผมว่าเสี่ยวเนี่ย ไอ้ที่ มโนกันไว้อะโดดปักลงพื้นเนี่ย มันต้องโคตรแรงแน่ๆครับผม ไม่ต้องห่วงเลย และยิ่งแบบปั้นมาแล้วว่าเป็นตัว DPS จ๋าๆตั้งแต่แรกเนี่ย เสี่ยวยังไงก็ไม่น่าพลาด ใครคิดจะเล่น damage ธาตุลมเนี่ย เจอเสี่ยวเข้าไปครับ ใจอ่อน เปิดกันทุกคนแหละ และอย่าลืมว่าธาตุลมมันเป็นธาตุที่เรียกว่า ทะลวงเกาะของพวกแบบเอวิสเมดได้หมดนะ โอเค มันไม่ได้ทำแบบ ชนะทางก็จริงอะ แต่มันปั่นพวกเกาะพวกเนี้ยได้ง่ายกว่าธาตุอื่น ดังนั้นครับ เสี่ยวมา 3 กุมภาพันธ์ เราก็ จะมาร่วมชะตากรรมกันนะครับ ผม 10 โล คุณกี่โลก็ว่ามาในคอมเมนต์วันที่ 3 นะ นี่ยังไม่ได้เปิดเพราะนี่อัดไว้วันที่ 24 โอเคป่ะ ถ้าใครดองไม่ทันก็ขอให้มีดวงอยู่กับท่าน ใครดองทันแล้วก็ขอให้ไม่หลุด rate ใครหลุด rate แล้วก็ขอให้บัตรวงเงินยังไม่เต็มนะครับ จะได้เปิดหาเสี่ยวทัน แล้วเจอกันในวันที่ 3 กุมภาพันธ์กับตู้ rate up เสี่ยวครับผม 10 โล มีดวงหรือไม่ เดี๋ยวมาเจอกันวันนั้นสำหรับวันนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้ากับรายการคุยเล่นเกนชิน มีอะไรคอมเมนต์แล้วคุยกันได้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย เสี่ยวไม่เปิดเว้ย ตัวผู้ไม่เปิด เราเปิดแต่สาวๆ